อุ้ยตกใจ
อะไรหญิง อะไร
งู
งูอะไร
งู
บ้า
งูเห็นจับตาตาเลยไอ้เหี้ยลงข้าง
ไหน
ใต้เครื่องนวดงู
บ้า
จริงๆคาตาเลย
มันจะเข้ามาได้ยังไง
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย
ไหน สายอะไรหรือเปล่าหญิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นมันเป็นยังไงมันจากตามที่
ก็คือนั่ง
น้อง
น้องเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะปกติตัวหนูเองจะเป็นคนนั่งทุกวันก็คือน้องไปโรงเรียน
ครับ อืมครับ อืม
แล้วจังหวะสักพักก็กำลังจะขึ้นบ้านแหละ
อืม
แล้วน้องเขานั่งอยู่นี่เสร็จปุ๊บแล้วอยู่มันตกลงมาน้องก็กระโดดตามในคลิปอะค่ะน้องเขากระโดดแบบน้ำเมงูงูงูอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้าไม่ใช่หรอกงูมันจะเข้ามาได้ยังไง
ฮะ อืม อ่า
พอถึงจริงเสร็จปุ๊บไปดูส่องตรงเนี้ยค่ะเนี่ย
ครับ
มันเลื้อยมาตรงเนี้ยก็คือรู้ว่ามันเป็นงูอะ
คือ มันงู
แล้วเราก็ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรก็คือกลัว
แล้วก็เฝ้าดูอยู่ใช่ไหม
ก็เฝ้าดูอยู่ค่ะเฝ้าดูว่ามันจะออกมาอะไรยังไง
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นงูมันรู้ที่หลังว่าเป็นงูเห่ารู้ได้ไงตอนไหน
ก็ตอนพี่
นอนน้องที่เขามาช่วยจับ
น้องเข้ามาช่วยบอกเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นงูเห่า เราก็เลยแบบจริงๆเราไม่รู้เพราะเราไม่กล้าดูอยู่แล้วอะรู้ว่ามันเป็นสีดำอะเราก็กลัวว่ามันเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อืม แล้วดูแล้วมันน่าจะเข้าจากทางไหนของบ้าน
ถ้าให้หนูคิดก็น่าจะประมาณตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยมันน่าจะมีตรงเนี้ยมันมีรูอยู่
มันมีรูอยู่
ใช่แต่เรา
ก็หมายความว่าน่าจะเข้าทางจากทางรู
ใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้น
อืม แล้วตอนนี้เราจะแก้ปัญหายังไงต่อไปตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องเรียกช่างมารื้อแล้วก็อุดตามช่องรูอะไรให้หมดเลยอะค่ะ
ให้หมดเลย
ใช่แล้วก็
อันนี้ก็ ถือว่าอันตรายนะอ่า
อันตรายค่ะกลัวด้วยใช่
แล้วเป็นงูเห่าด้วย อืม
ปกติเราก็ไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่ที่เขาเข้ากันเนี่ยมันงูอะไรแต่บอกเป็นงูเห่านี่คือกลัวมากๆเลยค่ะใช่ต้องเรียกช่างมา
กลัวใช่ โอเค ก็โชคถือว่าโชคดีน้องปลอดภัยมันไม่ฉกก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะวันนี้ตกใส่น้อง
อืม อืม
<laughs> วิ่งกันกระโจนกันแบบสุดๆอะค่ะ
โอเค